แต่น้องต้องการความรู้สึกของน้องก็คือต้องการไปเป็นแบบครอบครัว แต่แฟนกลับรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำงานเหนื่อย งานของฉันเป็นงานศิลปะ เป็นอะไรที่ต้องใช้ความคิดในการทำ แล้วงานที่ทำก็กดดันมาก แล้วก็เหนื่อย อยากพักผ่อน นะคะ
No, but so I don't I say, you know when you slice it,
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้วชาแนล
you know,
วันนี้ทำ สองคลิปไว้ค่ะ เพราะ ว่าพรุ่งนี้
Friday, Saturday morning I can
กลับไปทำงานนะคะ
smoke them all that, but I didn't think it was there before twelve o'clock.
คลิปหนึ่งอยู่นอกบ้าน คลิปหนึ่งอยู่ในบ้าน ตอนแรกว่าจะไปทำอีกคลิปหนึ่งข้างนอก แต่ว่าลม <laughs> ลมแรงแล้วก็ฝน ฝน
Just add it
เขาเรียก
to a bit of oil and that's it.
ฝน ลิลินนะคะ
And
คลิปนี้ ก็ไม่พ้นเรื่องเมียฝรั่งนะ
You know this?
จิบกาแฟค่ะ กาแฟยามบ่าย บ่ายสี่นะคะ
Three.
เมื่อเช้านี้ป้าแก้วไม่ได้กินกาแฟ มีความรู้สึกเพลีย แต่
Uh,
คือมันสี่โมงแล้ว ไม่ไม่อยากจะ
you get stamped
คือไม่อยากจะ
because it was
ขึ้นไปนอนพัก เพราะว่า
this. Because you remember
เดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็จะงัวเงียแล้ว
Yeah.
คืนนี้ก็จะ นอนไม่หลับ
I thought
นะคะ ก็จะนอนดึกแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปทำงานก็จะเพลียนะคะ กลัว ทำงานไม่ได้
I don't know
วันวันนี้นะคะ ในระหว่างที่ ที่ไปในเมืองก็คุยกับสามีนะคะ คุยกับสามีว่าเฮ้ย ฉันจะขอคุยกับ บอสไหมว่า
In, in there for the
จะเปลี่ยน contract จากสามวันเป็นห้าวัน สามีก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณทำอยู่ตอนนี้ทำสามวันก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าคุณก็ ทำ overtime วันพุธพฤหัสบางทีก็วันเสาร์ครึ่งวัน มันก็ได้เงินเยอะกว่าที่คุณจะไป ทำห้าวัน แกก็บอกอย่างนี้มันมันรายได้ดีกว่ากัน แล้วถ้าคุณอยากจะจะหยุดนะคะ ในอาทิตย์หนึ่งคุณจะหยุดพัก สักสามวันก็ได้ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ดีกว่า คุณไปทำห้าวันแล้วก็หยุดพักแค่วันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ ป้าแก้วก็อืมก็ก็โอเคนะ เพราะอะไรเพราะว่า เอ่อ ลูกชายนะคะ ลูกชาย ยื่นเรื่อง จะยื่นเรื่องซื้อบ้านนะคะสองล้านนะคะ ในราคาสองล้านอยู่อยู่ในเมืองอุดร ซึ่ง ตอนแรกป้าแก้วมีแพลนว่าจะจะสร้างสร้างบ้านนะคะ ให้เขาในในที่ดินที่ดินของเมียเขาอะนะคะ ที่ดินของพ่อตาที่เขายกให้เมียโอนเป็นชื่อเมียของลูกชาย แล้ว ถ้าสร้างเองในที่ของเราก็จะตกอยู่ที่ประมาณสี่ห้าแสนนะคะ แต่คราวนี้ลูกบอกว่าไปเจอบ้านในเมืองในเมืองอุดรนะคะ มัน สามารถยื่นเขาจะขาย สองล้านนะคะ ก็ดูแล้วก็ก็โอเค ถามว่าป้าแก้วชอบไหมป้าแก้วก็ไม่ชอบอ่ะ ถามว่าถ้าลูกกู้แล้ว ภาระเป็นของใครก็เป็นของป้าแก้ว นะอยู่ดี <laughs> สามีก็บอกว่าก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ว่า เขาต้องหา อ่าผ่อนแบงค์ด้วย อันนี้ก็เป็นการเกริ่นคร่าวๆก่อน ไม่รู้ว่าเขาจะยื่นผ่านหรือเปล่านะคะ ถ้ายื่นไม่ผ่านก็คงเป็นป้าแก้วยื่นร่วมนะ ก็เหมือนที่เราได้ข่าวนะว่า เมียฝรั่งที่ทำงานอยู่เมืองนอกสามารถยื่นกู้ บ้านที่เมืองไทยได้นะ เอาล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เล่าสู่กันฟังเกริ่นก่อนเนาะเป็น เป็นการเกริ่นก่อนที่จะเข้าคลิป คลิปนี้คือ ป้าแก้วจะมาขอพูดเรื่องปัญหาของเมียฝรั่งนะ มีน้องท่านหนึ่งแต่งงานกับกับ หนุ่ม นะคะชาวฝรั่งเศสเขาเป็นเชฟนะคะ อายุก็รุ่นๆเดียวกัน แล้วก็ หลังจากที่แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ เมืองนอกนะคะ สามีเป็นคน ดูแลครอบครัวดี รับผิดชอบครอบครัวดี แต่เขามีอารมณ์ศิลปินนะ อารมณ์ศิลปินมาก นึกอยากจะทำก็ทำนะคะทำกับข้าวให้ลูกให้เมียทำวันไหนนึกอยากจะไม่ทำอะไรเขาก็จะนอนนะคะ ในวันหยุดของเขาก็จะนอนแผ่สองสลึงอยู่ที่บ้านไม่ทำอะไรไม่กระดิกกระเดี่ยวนะ หิวก็ลุกมากินกินแล้วก็ไปนอนต่อนะคะเขาบอกว่าเขาทำงานเหนื่อยนะคะ แล้วก็เรื่องสูบบุหรี่ สามีของน้องท่านนี้เป็นคนสูบบุหรี่จัดมากนะคะ ขอร้องแล้วก็แล้วนะคะ น้องอยากจะให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมคือ คือไม่ต้องนอนทั้งวันก็ได้ไหมอ่ะ คือคุณหยุด หยุดสองวันต่ออาทิตย์ คือโอเค คุณนอนเต็มที่วันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็พาเราพาลูกออกไปเที่ยว ข้างนอกไหมออกไปทานอาหารนอกบ้านไหมไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมานั่งทำกับข้าวเองไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องอยู่บ้านกับลูกลูกยังเล็กอยู่นะคะ ก็ก็เบื่อนะคะอยู่บ้านมันเหงาอะทำงานบ้านแล้วก็แล้วทำความสะอาดอะไรแล้วก็แล้วแทบจะเรียกว่ารื้อพรมออกมาทำความสะอาดเลยก็ว่าได้มันไม่มีอะไรที่จะทำแล้วน้องก็เบื่อนะคะ ซึ่งเวลาแฟนหยุดแฟนก็พักทั้งสองสองวันเลยนะคะ ก็ทำกับข้าวกินเองในบ้านน้องก็เบื่อ เอ่ออยากให้เขาพาออกไปมาข้างนอกบ้างเขาบอกเขาก็เบื่อ เอ้ยเขาบอกเขาเหนื่อย อยากออกไปเวลาอยู่อยู่กับลูกวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณก็ออกไปสิคุณอยากไปไหนคุณก็ไปกันกับลูกเลยนะคะ แต่น้องต้องการความรู้สึกของน้องก็คือต้องการไปเป็นแบบครอบครัว แต่แฟนกลับรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันทำงานเหนื่อย งานของฉันเป็นงานศิลปะ เป็นอะไรที่ต้องใช้ความคิดในการทำแล้วงานที่ทำก็กดดันมาก แล้วก็เหนื่อยอยากพักผ่อน นะคะในหยุดสองวันอยากจะพักผ่อนไม่อยากไปไหน อยากจะนอนพักผ่อน เพื่อฟื้นฝรั่งเขาก็บอกอย่างนั้นแต่ แต่น้องก็ อยากพาออกไปแบบเป็นครอบครัวเฮ้ยเห็นผัวเมียบ้านอื่นเขาพาลูกพาเมียออกไป เดินภาคเดินสนามเดินสนามเด็กเล่นหรืออะไรบ้างแต่ของเราต้องไปกับลูกนะน้องน้องบอกว่าน้องก็ออกไปกับลูกอยู่แต่แต่แต่ความรู้สึกคืออยากออกไปเป็นแบบครอบครัวนะคะ ซึ่ง ตรงนี้อยากจะเปลี่ยนสามีมากคุยกันทีไรทะเลาะกันทุกทีแต่น้องก็ไม่ละพยายามก็พยายามคุยกันซึ่งมันก็เป็นปัญหาบานปลายมานะคะแล้วในที่สุด อพอลูกโตเข้าโรงเรียนนะอพอเข้าเนอร์เซอรี่เข้าอะไรเนี่ยน้องก็ออกไปทำงานพาร์ทไทม์นะคะออกไปพาร์ทไทม์แล้วน้องก็เลยรู้ว่าเออเว้ยมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆทำงานอันนี้ขนาดทำแค่อาทิตย์ละไม่กี่วันแล้วก็ทำวันละไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าจะต้องไปส่งลูกหลังจากส่งลูกก็ต้องมาทำงานทำงานเสร็จแล้วไม่ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องกลับไปรับลูกกลับบ้านคือจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ปัญหามันก็คือ น้องจะทำ ทำ วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ปัญหาก็คือสามี เริ่มมีปัญหาเขาบอกว่า ทำไมคุณไม่ทำวันธรรมดาทำไมถึงมาทำวันหยุดวีคเอนด์เพราะว่ามันเป็นวันหยุดของฉัน ฉันต้องการที่จะพักผ่อนไม่ใช่ฉันจะต้องเอาเวลาในวันหยุดของฉันมาดูแลลูก นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทะเลาะกันน้องก็อยากทำงานสาสามีก็ไม่อยากให้ทำงานอยากให้เลิกทำงานนี้นะคะบอกรอให้ลูกโตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยไปทำงาน ที่ทำทำวันปกติไม่ใช่ว่าโตเสาร์อาทิตย์วันหยุดของฉันนะคะ ซึ่งก็ทะเลาะกันทะเลาะกันใหญ่โตนะคะเกือบเกือบจะได้เลิกกันเลยนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่ง โอเค น้องก็ออกจากงานนะคะแล้วน้องบอกว่าน้องจะกลับ จะกลับไป กลับไปเยี่ยมแม่ที่เมืองไทยสามีก็โอเคซื้อตั๋วซื้ออะไรให้นะคะ แล้วน้องกลับไป ไปเดือนแรกสามีก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ยังโทรคุยกันทุกวันทุกวันนะคะทุกวัน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ที่เขานอนเขาก็หาเวลาที่จะคุยกับน้องอยู่เหมือนกันนะคะแล้วทีนี้ พอเข้าเดือนที่สองเขาก็บอกเฮ้ยคุณ
Is that
ลูกจะต้องเรียนหนังสือนะ มันหมดเวลาแล้วลูกเปิดเทอมแล้ว น้องก็บอกว่าฉันไม่อยากกลับไปฉันจะย้ายลูกมาเรียนที่เมืองไทยเพราะว่าคุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณนะคะ สามีบอกจะเอาอย่างนั้นเหรองั้นก็ อยู่ไปเลยเมืองไทยแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลิกกัน ฉันมีเวลาเมื่อไหร่ฉันจะไปหย่าให้คุณที่เมืองไทย ถ้าคุณไม่กลับมาเราเลิกกันนะคะสามียื่นคำขาดคำขาดแบบนี้ น้องก็บอกเอา กลายเป็นว่าเขาไม่แคร์เลยที่ลูกกับเมียจะอยู่เมืองไทยนะคะเขาไม่แคร์ดังนั้นเขายื่นคำขาดแบบนี้น้องก็เลยต้องกลับมาอยู่เมืองนอกซึ่งกลับมาก็ ระหองระแหงกันเหมือนเดิมนะคะแล้วน้องก็มีลูกท้องลูกคนที่สองนะท้องลูกคนที่สองซึ่ง ซึ่งตอนนี้น้องบอกว่าทำใจแล้ว คือยังไงเปลี่ยนนิสัยสามีไม่ได้ ก็ก็แล้วแต่ก็ทำใจที่จะอยู่กับกับกับสามีนะคะ ก็ลดการทะเลาะกันลงนะคะเมื่อน้องไม่ไปจ้ำจี้จ้ำไชไม่ไปจู้จี้จุกจิกกับเขา ถามว่าเขาดูแลครอบครัวดีไหม
It's not
เขาดูแลลูกเมียดีมากนะคะ
film.
เพียงแต่เขาไม่มีเวลาให้
twenty twenty-two.
ในการที่จะออกไปข้างนอกด้วยกันนะคะ อันนี้น้องก็พยายามที่จะทำใจ เพราะว่า
Yeah, but you know, yeah,
พ่อแม่น้องก็สอนญาติๆก็สอน
your, your
ให้อดทนนะคะ เขาทำงานเขาดูแลเราดี เขาไม่ตบตีเรา ถือว่าเขาก็โอเคแล้วเขาให้น้องไปสอบใบขับขี่สอบอะไร น้องก็พาลูกพาอะไรไปเที่ยวได้ตอนนี้ไม่มีปัญหาหลังจากที่คลอดลูกคนที่สองน้องก็ก็โอเริ่มโอเค เริ่มชินกับชีวิตนะคะ จนตอนนี้ก็ลูกก็โตแล้วนะคะ น้องก็สามารถที่ไปจะออกไปทำงานทำงาน full แบบ full time ได้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่กว่าจะผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้ น้องก็ก็เป็นอะไรที่ที่ยากลำบากมากนะคะ <laughs> กว่าจะผ่านมันมาได้ก็เกือบจะทะเลาะเกือบจะเลิกกันในทุกๆบ่อยนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เพราะว่าสามีเริ่มเปิดเปิดอะไรแล้วก็ไม่รู้เสียงดังนะคะ เดี๋ยวจะโดนโดนลิขสิทธิ์เอาละค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วชาแนลสวัสดีค่ะ